17 พฤศจิกายน 2025 เวลาประมาณ 13:38 น.ที่โรงงานผลิตชิ้นส่วนเรือในเมืองโกเจ จังหวัดคยองนัม แรงงานวัย 60 ปี ถูกรถโฟล์คลิฟต์ที่กำลังเคลื่อนที่ทับ เสียชีวิตแล้ว กรณีอุบัติเหตุที่คล้ายกันล่าสุด 16 กันยายน 2025 ที่ลานวัตถุดิบของโรงงานในเมืองวอนจู จังหวัดคังวอน เสียชีวิตจากการชน ระหว่างรถโฟล์คลิฟต์กับแรงงาน
แบบทดสอบ OX ด้านความปลอดภัยในการทำงานวันนี้ เมื่อรถโฟล์คลิฟต์ถอยหลัง ทัศนวิสัยจะถูกจำกัดมากกว่าขณะขับไปข้างหน้า ดังนั้นสัญญาณเตือนถอยหลัง และไฟสัญญาณต้องทำงานเสมอเดิมเกินตานหน้าต้องให้สูงการทำงาน ต้องบ่อยที่สุดในสายหันและสายที่องเวลา พื้นที่ทำงานต้องแยกทางเดินสำหรับรถโฟล์คลิฟต์และทางเดินสำหรับคนเดินเท้าอย่างชัดเจน และหากไม่ปฏิบัติตามจะเพิ่มความเสี่ยงของอุบัติเหตุจากการถูกหนีบหรือชนแดนหนีบหรือชนทางนองวานสันทาวแม่6 2ตนและที่ยามาน การเข้าไปชั่วครู่ในรัศมีการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์ไม่มีความเสี่ยงมากนัก ดังนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องควบคุมเป็นพิเศษ โดยไม่เป็นวายโย ห้ามผ่านในรัศมีการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์ขณะทำงาน นี่คือข้อปฏิบัติด้านความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดในการป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน